สวัสดีครับ ก็กลับเข้ามาพบกับช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตนะครับก็รีบกดไว้เลยนะครับกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้ จะได้เจอ แล้วก็เห็นคลิปใหม่ๆที่ผมลงเนี่ยตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีเรื่องที่น่าสนใจมากและก็หลายๆคนนะครับก็รอคอยเรื่องนี้อยู่ก็คือการประกาศวิทยฐานะเกณฑ์ใหม่นะครับสองห้าหกสี่ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า ว พี เอ นั่นแหละนะครับแต่ว่าวันนี้ประกาศวออกมาแล้วนะครับมันจะมีชื่อเฉพาะของมันละหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไม่เรียก ว พี เอ แล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเรียกวตามมาตรฐานที่เขาออกมาหรือว่าตามหนังสือที่เขาออกมาอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เขาประกาศอะไรกันมาบ้างนะครับอ่ะผมขออนุญาตหดหน้าผมให้เล็กลงนิดหนึ่งแล้วกันนะครับไปอยู่ตรงมุมมุมนี้นะครับไม่ต้องเห็นหน้าผมเยอะนะครับอ่ะวันนี้ก็ประกาศมาแล้วนะครับวิทยาฐานะเกณฑ์ใหม่ สองห้าหกสี่ นะครับหรือว่า ว พี เอ นะลงวันที่วันนี้เลย ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เลยนะครับซึ่งในวันนี้นั้นจะมีเกณฑ์ที่ประกาศออกมาหรือว่ามีหนังสือที่ประกาศออกมาเนี่ยด้วยกันทั้งหมด สี่ เรื่อง ซึ่งลงนามโดยท่านเลขาธิการกกสนะครับรองศาสตราจารย์ประวิตรเอราวัณนะครับซึ่งหนังสือที่ออกมาพร้อมกัน สี่ ตัวนะครับก็ไล่ตามนี้เลยครับสท ศูนย์สองศูนย์หกจุดสาม ทับ วเก้า นะครับแล้วก็ วสิบ วสิบเอ็ด แล้วก็ วสิบสอง นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้แต่ละวที่ประกาศออกมานั้นมีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็กล่าวถึงใครกันบ้างนะครับวันนี้อาจจะไม่ยังไม่ได้ลึกไปถึงรายละเอียดของแต่ละวเนาะนะครับไปดูรายละเอียดคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัวแรกนะครับวเก้านะครับตรงนี้เนาะสังเกตตรงนี้นะครับเห็นไหมหนังสือตาคุดออกมาเลยนะครับจากสำนักงานกกสนะครับวเก้าตัวนี้นะครับจะเป็นหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินนะครับตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับในตำแหน่งครูครับนะเพราะฉะนั้นครูทั้งหมดนะครับที่จะประเมินตามเกณฑ์ใหม่นะครับก็คือตามเกณฑ์ตัวนี้เลยตามเกณฑ์วเก้านะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยนะครับก็คงจะคล้ายๆกับที่ผมเคยทำคลิปมาก่อนหน้านี้แล้วอ่ะไปดูตัวถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนของตัวที่สองครับวสิบนะครับวสิบเนี่ยจะเป็นหลักเกณฑ์นะครับและวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาซึ่งอันเนี้ยจะไปพูดถึงในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนรองผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับนะระบุไว้ตรงนี้เนาะว่าเป็นผู้บริหารสถานศึกษานะครับนะเป็นวสิบครับถัดมาครับตัวถัดมาเป็นวสิบ สิบเอ็ด วสิบเอ็ด เนี่ยนะครับจะเป็นหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งศึกษานิเทศนะครับนะเพราะฉะนั้นตำแหน่งศึกษานิเทศเราจะเรียกกันว่าวสิบเอ็ดครับนะตัวถัดมานะครับตัวถัดมาก็จะเป็นวสิบสอง ซึ่งในที่นี้ก็จะใช้สำหรับการ ประเมินตำแหน่งและวิทยฐานะนะครับในตำแหน่งผอ.เขต รองผอ.เขตผอ.กศนผอ.จังหวัดนะครับผอ.กศน.กรุงเทพนะครับรวมไปถึงผอ.การศึกษาเอกชนแบบนี้นะครับก็จะใช้เป็นวสิบสองนั่นเองนะครับซึ่งทั้งสี่หนังสือที่กล่าวมาครับมันจะเริ่มมีผลบังคับใช้ในวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสี่นะครับอ่าซึ่งจะเป็นวันที่เริ่มใช้เกณฑ์ตัวใหม่อันนี้นะครับในช่วงนี้คุณครูก็ทำเกณฑ์ตัวเก่าไปก่อนหรือว่าเริ่มศึกษาเกณฑ์ใหม่ไปนะครับเรื่อยๆนะครับแล้วก็สำหรับใครที่กดติดตามช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตไว้เนี่ยนะครับแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำรายละเอียดเกี่ยวกับเกณฑ์ตัวใหม่เนี่ยอย่างชัดเจนและอย่างละเอียดเลยนะครับลงมาในคลิปนะก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วเจอกันในคลิปหน้าเกี่ยวกับวเก้าครับสวัสดีครับ ครับก็ส่วนรายละเอียดนะครับของหนังสือทั้งสี่ตัวเนี่ยนะครับผมลงไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับคุณครูสามารถดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ไปได้เลยเพื่อไปศึกษารายละเอียดก่อนเนาะนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะรอฟังรายละเอียดจากผมนะครับก็กดติดตามช่องไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำรายละเอียดเกี่ยวกับแต่ละวอเนี่ยออกมาอย่างละเอียดเลยเป็น อี พี อี พี ไล่กันไปนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเกี่ยวกับวเก้าครับสวัสดีครับ